สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ <laughs> เช้านี้กับสาว Rissty นะคะสาว Rissty เอ่อนึ่งข้าวนะคะ ตอนเช้าค่ะอยู่บ้านผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เอ่อเอื้อที่เพิ่นทักมากับ <laughs> เพิ่นก็ว่าสาว Rissty จะมีมีผัวบ่จะอยู่บ้านกับไผอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี อ่าตื่นเขาตื่นขึ้นมากันนึ่งข้าวตามภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะอีสานบ้านสาว Rissty กันนึ่งข้าวจังซี่แหละค่ะพี่น้องเตาแก๊สก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าสาว Rissty มักใส่ <laughs> มักนึ่งเอาดีกว่าค่ะพี่น้องแซ่บดีกว่ากันเนาะอ่าสาวจีพะเราก็ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็สิซักผ้าค่ะพี่น้องนึ่งข้าวนะคะเฮ็ดกับข้าวกินตอนเช้านะคะจังสิอ่าอาบน้ำแต่งตัวสวยๆไปอ่าอยู่อยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะสาวติพะเราบ่ได้ไปตลาดนัดของหมู่บ้านแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวติพะเราเอ่อ มีธุระนะคะก็เลยบ่ได้ไปนะคะนึ่งข้าวแล้วก็สิอาบน้ำแต่งตัวนะคะหมอลำทศพรเพิ่นก็สิมาเล่นนำนะคะเพิ่นว่าสาว Rissty พาเลาะแต่งตัวสวยๆไว้เด้ออ้ายสิพาไปร้องไปลำว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าแต่งตัวไว้เด้อสาว Rissty อ้ายสิพาไปลำนะคะ ไปลำที่บ้านโนนสูงนะคะกับอ่าพวกอ่าอ่าทีมงานของนักร้องนะคะที่อ่าสาว Rissty พาเลาะไปข้างก่อนนะคะเพิ่นก็ซ้อมลำซ้อมร้องนะคะเพราะว่าเพิ่นรับงานช่วงสงกรานต์นะคะสาว Rissty พาเลาะก็เลยอ่าอ้ายเพิ่นว่าไปเตรียมตัวไว้เด้ออ้ายสิพาไปถ่ายทำ YouTube นำแล้วก็ไปอ่าซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นนำนะคะสาว Rissty พาเลาะก็เลยอ่าบ่ได้ไปนะคะสาวจีเป็นศาเป็นศาสนาคริสต์ค่ะพี่น้องสาวจีพะเลาะบ่ได้ไปโบสถ์ค่ะมื้อนี้สาวจีมีธุระเนาะก็เลยอ่าขอโตเพิ่นนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามสาวจีพะเลาะก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะสาวจีพะเลาะกาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวจีพะเลาะนำนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้สาว Rissty ค่ะสรรสร้างความบันเทิงเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี นี่เช้าเช้านี้กับสาว Rissty พะเลาะกันหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำค่ะ <laughs> เป็นสาวบ้านนอกแล้วค่ะค่ะบ้านๆมันมีลูกมีผัวคือเพิ่นว่าดอกเอ้ยเพิ่นว่าสาว Rissty พะเลาะจะมีผัวบ่ว่าซั่นบ่มีดอกเด้อค่ะ <laughs> อยากได้อยู่หาสาว Rissty พะเลาะแด่ขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย